ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง ภูขึ้นเผาเขาพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ หลังจากหั้นก็เอามาสับมายำพี่น้อง ไปรองก้นไว้พี่น้อง เพื่อว่าหน่อไม้ส้มเฮาจะได้บ่ดำ ฮ่ายพี่น้อง ฮ่ายหน่อไม้ แม่ลาเองก็ไปคือกันพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ทักทาย ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ละจ้า ภูขึ้นเผาเขาพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ หลังจากหั้นก็เอามาสับมายำพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง พี่น้อง กว่าจะได้มาบรรจุภัณฑ์ มันก็มี ถ้าเฮาบ่ใส่เต็มขวด หน่อไม้เฮาก็จะดำพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่ให้เต็มขวด แปรรูปออกมาเป็นหน่อไม้ส้ม กว่าจะได้มาเป็นหน่อไม้ส้มบ่แม่นเรื่องง่ายๆ พี่น้อง พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ละจ้า มีหลายขั้นตอนพี่น้อง นับจากการขึ้น ฮ่ายหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเม็ด ถ้าเฮาบ่ใส่เต็มขวด หน่อไม้เฮาก็จะดำพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่ให้เต็มขวด ไปรองก้นไว้พี่น้อง เพื่อว่าหน่อไม้ส้มเฮาจะได้บ่ดำ ฮ่ายพี่น้อง ฮ่ายหน่อไม้ ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์พี่น้อง ฮ่ายเป็นขวดๆ หน่อไม้ส้ม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ทักทาย ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง แม่ลาเองก็เฮ็ดไว้ล่ะพี่น้อง การบรรจุภัณฑ์ก็คือ เอาข้าวสารลงพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า พี่น้อง กว่าจะได้มาบรรจุภัณฑ์ มันก็มี ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม แม่ลาเองก็ไปคือกันพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์พี่น้อง ฮ่ายเป็นขวดๆ หน่อไม้ส้ม เฮ็ดแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์พี่น้อง ฮ่ายเป็นขวดๆ หน่อไม้ส้ม พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า เฮ็ดแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์พี่น้อง ฮ่ายเป็นขวดๆ หน่อไม้ส้ม ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจกะบ้านแม่ลาเด้อ พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม พ่อใหญ่เพิ่นไปหามา สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คน เฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม แม่ลาเองก็เฮ็ดไว้ล่ะพี่น้อง การบรรจุภัณฑ์ก็คือ เอาข้าวสาร พ่อใหญ่เพิ่นไปหามา สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คน เฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง แม่ลาเองก็เฮ็ดไว้ล่ะพี่น้อง การบรรจุภัณฑ์ก็คือ เอาข้าวสารลง ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง ใส่น้ำให้เต็มขวดเลยเด้อพี่น้อง แปรรูปออกมาเป็นหน่อไม้ส้ม กว่าจะได้มาเป็นหน่อไม้ส้มบ่แม่นเรื่องง่ายๆ พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ใส่เต็มขวด หน่อไม้เฮาก็จะดำพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่ให้เต็มขวด ฮ่ายบรรจุภัณฑ์ไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้เนาะ ผู้ใดก็ไปหาแต่หน่อไม้พี่น้อง พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ละจ้า ส้ม พ่อใหญ่เพิ่นไปหามา สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คน เฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มบรรจุภัณฑ์ ฮ่ายหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ฮ่ายน้ำลงไป ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง หน่อไม้ส้มพี่น้อง ไปลองก้นไว้พี่น้อง เพื่อว่าหน่อไม้ส้มเฮาจะได้บ่ดำ ฮ่ายพี่น้อง ฮ่ายหน่อไม้ ฮ่ายหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มแม่พ่อใหญ่เพิ่นไปหามา สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คน เฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็จะมาบรรจุภัณฑ์พี่น้อง ให้เป็นขวดๆ หน่อไม้ส้ม ส้ม ถ้าเฮาบ่ใส่เต็มขวด หน่อไม้เฮาก็จะดำพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่ให้เต็มขวด ใส่น้ำให้เต็มขวดเลยเด้อพี่น้อง